สวัสดี เอ้ย อะไรวะ อันนี้ map ชื่ออะไรวะ ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นรูปมา อันนี้ก็จะเป็น map เกี่ยวกับอะไรวะเลี้ยงสัตว์นะครับ คือผมจับสัตว์มาเลี้ยงได้แล้วคือประมาณ กี่ตัววะ3ตัวแต่จริงมี4ตัวนี่ จระเข้เว้ย เฮ้ยจระเข้ต้องกินเนื้อดิบ ซึ่ง แบบนี้สร้างจากคนเอ้ยอ้าวคนไทย อันนี้อีเวนต์อะไรเนี่ย ขู่เฮ้ยสัตว์ติดสถานะได้ด้วยว่ะเฮ้ยมันขโมยกันได้ปะวะไม่ได้ ดีนะเขาสร้างมาพอดีเว้ย เสียยังไม่ได้เลยนี่หว่ามีกอริลลาด้วย เราต้องให้อาหารสัตว์นะครับ สัตว์จะได้อายุขึ้นเนี่ยอายุอะไรวะ ช้างอายุ5แล้วก็อะไรเนี่ยคูเปอร์อะไรวะแปลภาษาผิดละ อันนี้จระเข้ครับอายุ2เอ้ยมันให้เงินด้วยนะเนี่ยมีเวลา โอเค ตัวที่เอ้ยแล้วมันดูความไวไงอ๋อนี่ไงจำละ ความไวตัวที่ไวที่สุดนี่ไงนก คูเปอร์ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้คืออะไร อ๋อซื้อสัตว์ได้ อ๋อซื้อได้แค่ตัวที่เราปลดล็อกไปแล้วแต่เหมือนยังไม่มาขายฮะ เอาแล้วสัตว์มีแค่นี้เลยเหรอวะ นี่ขายสัตว์ อันนี้อาหาร ทำให้ สัตว์ของเราอายุเยอะขึ้นครับผมแอบเล่นไป ใช่แอบเล่นไปนิดนึง ขนมปังขนมปังขนมปัง มีเนื้อไหม ขนมหวานโกโก้ ไม่มี นี่ไงอ๋อโซ่ เหมือนต้องใช้เงิน เรียกว่าอะไรเพชรหรือเงินม่วงวะ น่าจะต้องใช้เงินม่วงหรือเพชรเนี่ย เอาแล้วไอ้โกโก้นี้มันได้มาจากตรงไหนวะ โคตรดี ให้สัตว์เนี่ย ให้ตัวที่วิ่งไวที่สุด กินเลยกิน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  แล้วก็วิธีจับสัตว์ก็ กดตรงคำว่าเล่นแล้วก็เรียกสัตว์ตัวไหนก็ได้จะเรียกนกด้วย นกอินทรี มาละ มันมีตาลาเล่ตาลาล่าด้วยยังไงวะ มาละ นี่สัตว์ที่เราเรียกมานกอินทรี มันมีที่ฤดูอื่นเลย นี่ไงมีกิโลเมตรเอ้ยเขาเรียกเมตรเมตรหรือกิโลเมตรวะ เนี่ยก็แค่ควบคุมเดิน แต่ในมือถือน่าจะเดินยากกว่าในคอม ถ้าเกิดมันชนกันมันก็จะแบบตูมตาย เอ้ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวเลย กระโดด วิ่งมาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเอ้ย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 บักงัวมันจะเล่นกู บักกระบืออะ อ้าวชนนี้มันตายได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่งก่อนเฮ้ยหัวขาด นี่ไงเด็กซิ่งแว้น หัวขาดเลย เดี๋ยวรอถึงฤดูก่อน นี่ไงมาถึงละ ยังไม่ได้จับเสือจับครบเกือบทุกตัวละยกเว้นเสือ นี่ไงเสือมันอยู่นู่นแล้วมันจับเสือไงวะแล้วเราจะวิ่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนจะโดน โดนแน่บักเสือ บักเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือไม่ได้อยากล่าเหยื่อ จะวิ่งตามไม่ทันไงวะ ไอ้นกตัวนี้น่าจะไวสุดละ เสือมันวิ่งไวจังวะ อยากได้กอริลากอริลามันวิ่งไวปะวะกอริลา เอาแล้วเอาแล้ว มันวิ่งไวกันนะวะ ได้ปะวะ อุ้ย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 กระปาดกระปาดมานี่มา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคต้องห้ามชนต้องห้ามชนต้องให้หัวใจขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย บักนกมันจะชน เอ้ยอย่าเบียดดิโอ้ยปาดหน้าเลยนี่ปาดหน้าเลยนี่ซาวาน่า ซาวาน่าต้องเสียแล้ว เอ้ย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 มีกระบือมาด้วยเอ้ยกระบือมาจากนั้นนะ เย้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 เก็บอะไรเก็บอะไรเก็บอะไร มีช้างช้างช้าง ไบโอมนี้มันจะ อย่าบอกนะมันเหมือนอันแรกอะ ไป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 ก่อนไปก่อน อะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ เอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ อะไรอะจับเลยจับเลยสวย โอ้โหนานจัด นานจัดนานจัด ไม่ชนไม่ชน เฮ้ยตัวนี้มันเป็นสายลุงอะตัวระดับสายลุง อุ้ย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 โอ้โหปาดหน้าปาดหน้า โอ้เจอเฉย เฮ้ยอยากได้ตัวไอ้ระวังกอริลากอริลาเจอแต่กระบือไม่เจอกอริลา อุ้ยอันนี้เจ้าป่า เจ้าป่านี่ เจ้าป่าไม่ใช่เสือดิสิงโตเออ ไปเรียกเสือไงมาสิงโต เนี่ยเอ้ยยังไงกอริลลา เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิงโตก่อนแล้วค่อยกอริลลา เอาแล้วเอาแล้วไล่ตามอยู่ไล่ตามอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้ไม้ไม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าเย้งูงูงูจับงูแซบเลยนี่ ไม่นะกอริลลากอริลลามันช้ากว่า งูก็จะล่ออย่างเดียวเลยเฮ้ย กอริลลาไปแล้ว อย่างน้อยก็ได้สิงโต เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเอากอริลลาใหม่เดี๋ยวรอก่อนเลย เดี๋ยวรอเลย เย้กลับมาทุ่งหญ้าสวานาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าปาดดิเฮ้ย จะปาดกันอย่างเดียวเลยนี่ นี่นี่นี่ปาดปาดปาด เอ้ยเอ้ยช้าว่ะ อยู่ โอ้โหเกือบเกือบเกือบ อืมยังรอดยังรอด อืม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  อืม เดี๋ยวกลับเอาสัตว์ไป ใส่ในฟาร์มก่อน จะได้เลี้ยงแบบซุปเลี้ยงซุปเลี้ยงซุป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  นี่ไงได้เสือ ได้สิงโต เฮ้ยเอาเนื้อดิบให้สิงโต เนื้อดิบให้สิงโต สิงโตต้องกินเนื้อดิบอ้าว อ่ะเอาไป แล้วก็โกโก้มันต้องเอาให้ตัวไหนอะ ให้ตัวนกเหรอ นกป่ะนกป่ะ ดีนก เนื้อดิบเนื้อดิบเอาเนื้อดิบเอาเนื้อดิบเอาให้เสือบ้างก็ได้อะ ไหนดูหน่อยดิ ว่า สัตว์มัน ในอันนี้เก็บได้15ตัวแล้ว ในนี้ถ้าเกิดมัน ได้15ตัวก็แปลว่าต้องเก็บให้ครบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อ๋อไม่รู้ว่ะ น่าจะเก็บตัวไหนก็ได้มั้งโอ้ยทำไมเนื้อมันได้มาเยอะวะ โอเค อาหาร อ๋อร้านมันรีแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยน้ำผึ้ง เนื้อดิบไม้ไผ่เอ๊ะไม้ไผ่มันมี เบอร์รี่แช่แข็ง เอาหน่อยแล้วกัน ให้เยอะซะด้วยไง เบอร์รี่ต้องเหมาะกับ ช้างใช่ช้างกินเบอร์รี่ นี่ ช้างกินเบอร์รี่แน่นอน 100% เอา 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 กดเลยนะ เอ้ย มันกดอะไรแล้ว เออ เอา อ๋อ มันหมดเร็วแล้วกดเกิน โอ้ ก็ว่าอยู่ อะไรวะ ขอดูหน่อยว่าตัวไหนวิ่งเร็วสุด อุ้ย เสือ 28 เอ้ย สิงโตดิ เออ เสือได้ไงเนี่ย โต เดี๋ยวเอาสิงโตไปออกล่า นี่ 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 ได้เวลา ได้เวลาออกล่า ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้ว ไม่ได้อยากล่าเหยื่อ แต่แค่หิว นี่ มันมีอะไรวะ เอ้ย มูส กวางมูสวะ เออ มีตาลาเล่ด้วย โอ้ ใช่ป่าวะ มา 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 กลับมาหาตัวละครต่อ แล้วก็เอาให้ไกลๆ อะ รอบนี้มั่นใจ อยากได้สัก 3,000 อะ โอ้ย นั่นไง กอริลลาเจอละ เจอกอริลลาละ เดี๋ยวประกบกอริลลาเลย กอริลลาโดนแน่ เอ้ย ตัวนี้ก็ได้มั้ง เออ เอาเลย ไป นี่ นี่ เอ้ย เอา เอาใหม่ก็ได้วะ เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไป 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 เอ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย ไม่เอาแล้ว จบแล้ว เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวแค้น เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา แค้นเว้ย จบแค่เนี้ย ขี้เกียจเล่น เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวรอ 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 เดี๋ยวกลับมาแก้แค้น กลับมาแก้แค้นกอริลลา <gasps> โดนแน่